Brian Clough talks too much. I've had enough. Stop it.
เขาว่ากันว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว แต่นั่นก็เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในทีมก่อสร้าง ถ้าให้ผมคุมจะไม่ใช่แค่สร้างเสร็จในฤดูกาลเดียว แต่ผมจะยึดมันทั้งยุโรปไปด้วย ไบรอัน คลัฟ กุนซือที่ได้ชื่อว่าฝีปากจัดจ้านที่สุดในอังกฤษ ในยุคที่ฟุตบอลยุโรปถูกครองโดยทีมยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริด ลิเวอร์พูล และบาเยิร์นมิวนิก ไม่มีใครคาดคิดว่าทีมเล็กๆจากแถบมิดแลนด์ของอังกฤษจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของยุโรป วงการฟุตบอลมีกุนซือเก่งๆนับไม่ถ้วน แต่คนที่กล้ายืนตรงกลางพายุแล้วบอกว่าฉันจะชนะมันมีไม่กี่คน และคนที่เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักนั้นชื่อของเขาคือไบรอัน คลัฟ อาจไม่คุ้นหูแฟนบอลยุคใหม่เท่ากับชื่อของเป๊ป กัวร์ดิโอลาหรือเจอร์เก้น คล็อป แต่สำหรับคนที่อยู่ในยุค 70 และ 80 ไม่มีใครไม่รู้จักชายผู้นี้ ผู้ที่ใช้เพียงความมั่นใจและวิธีคิดสวนกระแสที่พาทีมเล็กๆคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพถึง 2 สมัยติดต่อกัน ไม่ใช่ลิเวอร์พูลไม่ใช่แมนยูแต่คือฟอเรสต์ แล้วก่อนที่จะเล่าว่าเขาทำได้ยังไงนั้น ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักคร่าวๆกับชายคนนี้ก่อนว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ในปี 1967 ณ สโมสรเล็กๆ แห่งหนึ่งชื่อว่าดาร์บี้เคาน์ตี้ที่เป็นแค่ทีมไร้ความหวังในดิวิชั่น 2 ไม่มีงบ ไม่มีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ ไม่มีแม้แต่สนามซ้อมที่เป็นเรื่องเป็นราว แต่พวกเขามีสิ่งที่เหนือกว่านั้น คือชายผู้หนึ่งที่ไม่เคยกลัวความพ่ายแพ้อย่างไบรอัน คลัฟ กุนซือหนุ่มไฟแรงในวัยเพียง 32 ปี พร้อมด้วยคู่หูตลอดกาลของเขาอย่างปีเตอร์เทเลอร์ คลัฟไม่ได้เข้ามาคุมดาร์บี้เคาน์ตี้เพื่อให้อยู่รอด เขามาเพื่อล้มโต๊ะ ทันทีที่เข้ารับตำแหน่งเขาจัดการเคลียร์ผู้เล่นเก่าไล่นักเตะที่ไม่กระหายความสำเร็จ และประกาศต่อหน้าสื่อว่าผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อเป็นที่ 2 ผมมาเพื่อพาดาร์บี้ขึ้นเป็นอันดับ 1 เสียงวิจารณ์ต่างถาโถมกระหน่ำใส่แต่คลัฟไม่แคร์เขาและเทเลอร์เริ่มสร้างทีมจากศูนย์ด้วยวิสัยทัศน์อันเฉียบขาด คลัฟนั้นเป็นโค้ชที่ไม่เดินตามตำรา เขาเชื่อในฟุตบอลที่เรียบง่ายแต่เล่นด้วยหัวใจที่มีวินัย เขาได้เฟ้นหานักเตะโนเนมที่มีหัวใจนักสู้มากกว่าค่าตัวแพงและผลลัพธ์ก็เริ่มปรากฏ คลัฟดึงนักเตะอย่างรอยแม็กฟาร์แลนด์ จอห์นโอแฮร์ อลันฮินตัน และกัปตันจอมทัพอย่างเดฟแมคคาย ภายในเวลา 2 ปี ดาร์บี้เปลี่ยนจากทีมดิวิชั่น 2 มาเป็นผู้ท้าชิงลีกสูงสุด ในฤดูกาลที่ 1968-69 พวกเขาคว้าแชมป์ดิวิชั่น 2 และเลื่อนสู่ดิวิชั่น 1 ได้สำเร็จ แต่คลัฟก็ยังไม่พอใจ เขาไม่ได้สนแค่พาทีมเลื่อนชั้นเท่านั้น เขามองไกลกว่านั้น เขามองเห็นแชมป์ลีก ซึ่งการเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่น 1 ดาร์บี้เคาน์ตี้ถือว่าเป็นทีมน้องใหม่ แต่พร้อมจะอัดทุกทีมทุกนัดที่ลงแข่ง ในฤดูกาลที่ 1971-72 คือบทพิสูจน์ว่าวิสัยทัศน์ของคลัฟไม่ใช่แค่ความฝันลมๆแล้งๆ ดาร์บี้เคาน์ตี้กลายเป็นแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้ พวกเขาชนะทุกทีมที่ควรจะแพ้และเขียนชื่อสโมสรลงบนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอล แต่ความสำเร็จของคลัฟมักตามมาด้วยพายุเสมอ เขามักมีปากเสียงกับบอร์ดบริหารอยู่เรื่อยๆ คลัฟมั่นใจในวิธีของเขาอย่างแรงกล้า และไม่เคยลังเลที่จะด่าบอร์ดบริหารต่อหน้าสื่อ เขาเรียกประธานสโมสรว่าเป็นพวกขวางโลก และเคยถึงขั้นขู่ว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณฉลาดกว่าผมในเรื่องฟุตบอล งั้นคุณก็ลงไปคุมทีมแทนผมเลยแล้วกัน ซึ่งประธานสโมสรในเวลานั้นคือแซมลองสัน ผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น เขามองว่าคลัฟเริ่มควบคุมไม่ได้ เมื่อคลัฟขออนุมัติให้ซื้อผู้เล่นหรือเพิ่มอำนาจในการจัดการสโมสร คำตอบที่ได้รับคือไม่ และสิ่งหนึ่งที่คลัฟรับไม่ได้เลยก็คือการให้คนไม่มีหัวใจในฟุตบอลมาสั่งเรื่องฟุตบอล แล้ววีรกรรมของคลัฟเขาเป็นกุนซือคนแรกๆที่กล้าเล่นงานนักข่าวแบบไม่เลือกหน้า อย่างเหตุการณ์ไล่สื่อดังออกจากห้องแถลงข่าว ด่ากรรมการออกโทรทัศน์ เคยด่าบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ต่อหน้ากล้อง และออกมาให้ความเห็นเรื่องทีมชาติอังกฤษแบบไม่กลัวใคร และในบางครั้งเขายังแซะผู้จัดการทีมคนอื่นผ่านสื่ออย่างเปิดเผย เมื่อไฟลามไปถึงจุดชนวน จุดแตกหักก็ได้เกิดขึ้น ในปี 1973 หลังจากพาดาร์บี้เข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศยูโรเปียนคัพ แต่ก็พ่ายให้กับยูเวนตุสไป ลองคิดดูว่าถ้ามีกุนซือคุมทีมเล็กแต่เป็นม้ามืดเข้ารอบรอง UCL ได้ในยุคนี้ เราก็คงจะประหลาดใจกันไม่น้อย นั่นแหละคือสิ่งที่คลัฟทำ เขาพาดาร์บี้เคาน์ตี้มาได้ไกลจนน่าเหลือเชื่อ ซึ่งในรอบรองยูโรเปียนคัพนั้นพ่ายให้กับยูเวนตุสไปด้วยสกอร์1-3 และหลังเกมคลัฟตำหนิยูฟ่าอย่างเปิดเผยว่าเข้าข้างทีมใหญ่ เขาพูดว่าการจัดกรรมการแบบนี้คือเรื่องขายหน้าที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรป ซึ่งเสียงนั้นกลายเป็นเสียงสุดท้ายในฐานะผู้จัดการทีมดาร์บี้เมื่อบอร์ดบริหารเห็นว่าเขาก้าวล้ำเส้นไปไกลเกินควบคุม และในที่สุดคลัฟและปีเตอร์ก็ได้ลาออก หลายคนบอกว่าคลัฟทำลายตัวเอง แต่แฟนบอลจำนวนมากยกย่องเขาว่าเป็นนักสู้ที่ไม่เคยยอมจำนนต่อระบบใดๆ เขาไม่เคยกลัวเสียงาน เขากลัวแค่เสียอุดมการณ์ก็เท่านั้น หลังจากลาออกจากดาร์บี้เคาน์ตี้ถึงแม้จะเคยพาทีมคว้าแชมป์ลีกก็ตาม ในปี 1973 คลัฟและเทเลอร์ก็เลือกไปคุมทีมเล็กๆที่แทบไม่มีใครสนใจอย่างไบรตัน ซึ่งตอนนั้นเล่นอยู่ในดิวิชั่น 3 ของอังกฤษ เขาเข้ารับตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายน ปี 1973 แต่ใช้เวลาคุมทีมแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น ผลงานทีมไม่ดีนัก ไบรตันอยู่ในโซนทีมท้ายตาราง และดูเหมือนว่าคลัฟจะไม่ได้ทุ่มเทจริงจังสักเท่าไหร่ เหมือนเป็นแค่ช่วงพักใจของคลัฟกับเทเลอร์ เพราะต่อจากนี้คือช่วงที่ถือว่าคลัฟล้มเหลวที่สุดช่วงหนึ่ง ในปี 1974 คือช่วงเวลาที่ลีดยูไนเต็ดคือจักรวรรดิอันแข็งแกร่งภายใต้การนำของดอนเลวี พวกเขาเล่นบอลแบบเน้นผลลัพธ์ แข็งแกร่ง ดุดัน บางคนบอกว่าโหดเกินไป และนั่นเองคือสิ่งที่ไบรอันคลัฟดูแคลนที่สุด เมื่อคนที่เกลียดระบบที่สุดถูกจับโยนลงไปในใจกลางของมัน คลัฟเคยพูดว่าอยากเปลี่ยนลีดยูไนเต็ดให้กลายเป็นทีมที่ผู้คนรัก แต่ความจริงคือเขาแค่อยากลบลีดยูไนเต็ดออกจากแผนที่ฟุตบอลอังกฤษ ลีดยูไนเต็ดชนะทุกอย่าง แต่พวกเขาชนะอย่างน่าอับอาย คลัฟเคยพูดไว้ก่อนรับงานไม่กี่ปี ในเดือนกรกฎาคมปี 1974 ดอนเลวีถูกดึงตัวไปคุมทีมชาติอังกฤษ คนที่ลีดเลือกมาเป็นผู้สืบทอดอาณาจักรคือไบรอัน คลัฟ ชายที่เกลียดทีมนี้มากที่สุดในประเทศ มันคือความขัดแย้งที่ไม่ควรเกิดขึ้น แต่มันกลับเกิดขึ้นจริง และมันนำไปสู่หนึ่งในเรื่องราวฟุตบอลที่ดุเดือด สั้น และทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ วันแรกของคลัฟในห้องแต่งตัวลีดเขาไม่ได้พูดเพื่อซื้อใจนักเตะ เขาไม่ได้ชื่นชมในสิ่งที่พวกเขาทำมา ตรงกันข้ามเขากล่าวว่าพวกนายสามารถโยนเหรียญรางวัลทั้งหมดทิ้งลงในถังขยะได้เลย เพราะพวกนายไม่ได้เล่นมันอย่างบริสุทธิ์ใจ ภายในไม่กี่วันความสัมพันธ์ระหว่างเขากับนักเตะก็เข้าสู่จุดเดือด เขาสั่งฝึกซ้อมแบบใหม่ทั้งหมด ไม่เอาระบบเดิมของเลวี่ เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนแผน เปลี่ยนทุกอย่างจนทีมเริ่มสับสน นักเตะบางคนออกมาเปิดเผยภายหลังว่ามันไม่ใช่การเปลี่ยนผู้จัดการทีม มันเหมือนมีคนแปลกหน้ามานั่งบัญชาการเรา แล้วบอกว่าเราผิดมาทั้งชีวิต ลีดยูไนเต็ดแพ้ 3 จาก 6 นัดแรกของฤดูกาล ฟอร์มย่ำแย่ นักเตะไม่เล่นเพื่อเขา แฟนบอลไม่เชื่อใจเขา และบอร์ดบริหารก็เริ่มลังเลว่าเราจะจ้างศัตรูต่อไปหรือไม่ เพียง 44 วันหลังรับตำแหน่ง คลัฟถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมลีดยูไนเต็ด และเขาไม่ได้ไปแบบเงียบๆ แต่เต็มไปด้วยคำพูดที่ถูกพูดถึงมาจนถึงวันนี้ พวกเขาเกลียดผม และผมก็เกลียดพวกเขา ถ้าผมมีเวลาอีกนิด ผมจะทำให้ลีดเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกยุค แต่ว่าผมนั้นดีเกินไปสำหรับพวกเขา แม้จะเป็นช่วงเวลาที่สั้นที่สุดในชีวิตกุนซือของคลัฟ แต่มันกลับกลายเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งสำหรับเขาและวงการฟุตบอลอังกฤษ เขาเผชิญกับความจริงที่ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าคนทั้งระบบไม่พร้อม แต่บางครั้งคนที่จะเปลี่ยนโลกก็ต้องล้มให้สุดก่อน เขาเรียนรู้ว่าต่อให้คุณเก่งแค่ไหน ถ้าคุณอยู่ผิดที่ทุกอย่างก็พังหมด แต่นั่นไม่ใช่จุดจบ มันก็เป็นแค่การเริ่มต้น ตำนานที่แท้จริง ซึ่งกำลังรอเขาอยู่ หลังจากออกจากลีดอย่างหมดสภาพในปี 1974 และผ่านช่วงเวลาสั้นๆกับไบรตัน คลัฟกลับมาในวงการลูกหนังอย่างจริงจังอีกครั้งในเดือนมกราคมปี 1975 กับทีมที่ไม่มีใครพูดถึงอย่าง Nottingham Forest ตอนนั้น Forest อยู่ในดิวิชั่น 2 เทียบเท่ากับแชมเปี้ยนชิพในปัจจุบัน ทีมที่ไม่มีซูเปอร์สตาร์ ไม่มีงบ ไม่มีอะไรจะเสีย และแทบไม่มีใครเชื่อว่าคลัฟคือคำตอบของพวกเขา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่หลายคนเรียกว่าเทพนิยายลูกหนังที่สุดตลอดกาล ไม่นานหลังรับตำแหน่งคลัฟเรียกปีเตอร์เทเลอร์เพื่อนคู่ใจของเขามาร่วมงานอีกครั้ง เทเลอร์ไม่ใช่ผู้ช่วยธรรมดา เขาคือผู้ที่ค้นพบเพชรดิบ เขาเชี่ยวชาญในการหานักเตะโนเนมราคาถูกแล้วปั้นให้กลายเป็นตำนาน คลัฟคือไฟ เทเลอร์คือน้ำ สองคนนี้เมื่อรวมกันก็เหมือนเวทมนต์ ภายใน 2 ปี พวกเขาพาฟอเรสต์เลื่อนสู่ดิวิชั่น 1 จากนั้นก็เริ่มสร้างทีมด้วยผู้เล่นที่ไม่มีใครสนใจอย่าง จอห์น โรเบอร์สัน ปีกคนหนึ่งที่ถูกมองว่าหมดสภาพ ไลลี่ลอย แนวรับที่ถูกลืมจากลิเวอร์พูล เคนนี่เบิร์นส์ ศูนย์หน้าที่ถูกจับมาเล่นเซนเตอร์แบ็ก ปีเตอร์ชิลตัน ผู้รักษาประตูตัวท็อป ที่คลัฟบอกว่าค่าตัวถูกไปครึ่งหนึ่งเพราะเขาช่วยเซฟประตูสำคัญได้เสมอ ปีแรกหลังเลื่อนชั้นในฤดูกาลที่ 1977-78 ไม่มีใครคิดว่าฟอเรสต์จะทำอะไรได้มากไปกว่าการอยู่รอด แต่คลัฟไม่เล่นตามบทใคร เขาเปลี่ยนทีมให้เป็นกลุ่มคนที่เชื่อมั่นในระบบ เล่นฟุตบอลกล้าหาญไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีทีมใหญ่ และผลลัพธ์ที่ได้คือฟอเรสต์คว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 ได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกหลังเลื่อนชั้น และกลายเป็นทีมแรกที่ทำแบบนั้นได้ในยุคใหม่ การคว้าแชมป์ลีกทำให้ฟอเรสต์ได้สิทธิ์ไปเล่นในยูโรเปียนคัพ การไปเล่นในยุโรปนี้เป็นเหมือนการสร้างปาฏิหาริย์ของไบรอันคลัฟไม่มีใครคาดหวังอะไรแต่คลัฟและเทเลอร์ทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ในฤดูกาลที่ 1978-79 เป็นฤดูกาลแรกที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เข้าร่วมศึกยูโรเปียนคัพในประวัติศาสตร์สโมสร คลัฟได้เซ็นสัญญากับเทรเวอร์ ฟรานซิสจากเบอร์มิงแฮมซิตี้ด้วยค่าตัว 1,150,000 ปอนด์ทำให้เขากลายเป็นนักเตะอังกฤษคนแรกที่มีค่าตัวเกิน 1 ล้านปอนด์ซึ่งเขามีบทบาทสำคัญและเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของคลัฟ ในรอบรองฟอเรสต์โค่นลิเวอร์พูลแชมป์เก่าแล้วทะลุถึงรอบชิง เลกแรกที่สนามซิตี้กราวด์ฟอเรสต์ชนะไป 2-0 เลก 2 ที่แอนฟิลด์เสมอกัน 0-0 นี่เป็นการหักปากกาเซียนอย่างแท้จริง เพราะก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลคือแชมป์ยุโรป 2 สมัยติด และมีผู้เล่นระดับโลกมากมาย แต่ฟอเรสต์เล่นแบบอุดใช้จังหวะสวนกลับเร็วแบบสุดเฉียบจากจอห์นโรเบอร์สันและโทนี่วูดค็อก ในนัดชิงที่สนามโอลิมเปียสตาดิโอนมิวนิกกับมัลโม่ FF การลากบอลสุดเส้นฝั่งซ้ายของโรเบอร์สันแล้วเปิดตัดเข้ากลางให้ฟรานซิสพุ่งโหม่งเข้าไปทำให้นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะไป 1-0 และคว้าแชมป์ยุโรปเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์สโมสร และในปีถัดมาฤดูกาลที่ 1979-80 พวกเขาป้องกันแชมป์ได้ด้วยชัยชนะเหนือฮัมบรูก ทุกคนคิดว่าปีแรกนั้นฟอเรสต์แค่ฟลุกแต่ฟอเรสต์ทำได้อีก นี่คือบทพิสูจน์ครั้งสำคัญว่าทีมเล็กจากอังกฤษนี้ไม่ได้แค่บังเอิญขึ้นมาเฉยๆ ซึ่งนัดชิงที่สนามซานติอาโกเบนาเบลมาดริดโรเบอร์สันปีกซ้ายล่างตุ้ยนุ้ยคือฮีโร่ของนัดนี้อีกครั้ง เขาลากบอลฝ่าแนวรับแล้วซัดด้วยเท้าขวาเข้าประตูอย่างเยือกเย็น ฮัมบูร์กในวันนั้นมีเควินคีแกนนำทัพ แต่พวกเขาเจอแนวรับของฟอเรสต์ที่มีวินัยสูงจนทำอะไรไม่ได้แทบทั้งเกม และฟอเรสต์คว้าแชมป์ไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ทีมชุดนี้ไม่มีซูเปอร์สตาร์แต่มีทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรป ฟอเรสต์เป็นทีมที่มีถ้วยยูโรเปียนคัพมากกว่าถ้วยลีกสูงสุดของอังกฤษด้วยซ้ำ คลัฟกลายเป็นกุนซืออังกฤษเพียงไม่กี่คนที่คว้าแชมป์ยุโรป โดยไม่ได้คุมทีมระดับประเทศหรือมีต้นสังกัดระดับยักษ์ แต่เขาคว้าแชมป์ยุโรปมากกว่าผู้จัดการทีมชาติทุกคนในประวัติศาสตร์ หลังจากคว้าความยิ่งใหญ่ด้วยกันที่ดาร์บี้และฟอเรสต์ ความสัมพันธ์ระหว่างไบรอัน คลัฟกับปีเตอร์ เทเลอร์ก็เริ่มสั่นคลอน ซึ่งเหตุผลของความร้าวรานนี้เกิดขึ้นเมื่อเทเลอร์ประกาศ retire จากตำแหน่งผู้ช่วยในปี 1982 แต่หลังจากนั้นไม่นานกลับไปรับตำแหน่งผู้จัดการทีมดาร์บี้เคาน์ตี้โดยไม่บอกคลัฟ ที่สำคัญเทเลอร์ดึงจอห์นโรเบอร์สันอดีตศิษย์รักของคลัฟจากฟอเรสต์ไปร่วมทีมโดยไม่ปรึกษาเขาแม้แต่คำเดียว คลัฟตอบกลับอย่างเจ็บปวดว่ามันคือการหักหลังในระดับที่ไม่เคยจินตนาการว่ามันจะมาจากปีเตอร์คนที่ผมรักเหมือนครอบครัว เขาเขียนจดหมายสาธารณะลงในหนังสือพิมพ์เดลี่เมลด่าเทเลอร์อย่างเปิดเผย หลังจากนั้นพวกเขาไม่คุยกันอีกเลยตลอดชีวิต และต่อมาปีเตอร์เทเลอร์เสียชีวิตในปี 1990 ด้วยอาการปอดบวม คลัฟเขาเสียใจเสมอที่ไม่ได้ขอโทษหรือว่าคืนดีก่อนที่เทเลอร์จากไป หลังปี 1980 ความสำเร็จของคลัฟเริ่มลดน้อยลง เขายังคุมทีมที่ฟอเรสต์ต่ออีกหลายปี แต่การเปลี่ยนแปลงของฟุตบอลอังกฤษทำให้แนวทางของเขาค่อยๆ ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ปัญหาที่รุมเร้า การซื้อขายนักเตะที่ไม่แม่นเหมือนเดิม ความหุนหันพลันแล่นในการตัดสินใจ ปัญหาสุขภาพและการติดแอลกอฮอล์อย่างหนัก ด้วยเหตุนี้จึงได้เกิดเหตุการณ์ที่เป็นข่าวโด่งดังที่สุดช่วงปลายอาชีพของเขา ในปี 1989 แมตช์นอตติงแฮมฟอเรสต์กับควีนพาร์คเรนเจอร์ หลังจากฟอเรสต์ชนะไป 5-2 แฟนบอลจำนวนหนึ่งบุกลงสนามเพื่อฉลองชัยชนะ และแสดงความดีใจแบบที่แฟนบอลอังกฤษทำกันในยุคนั้น คลัฟไม่พอใจที่แฟนบอลละเมิดสนามและไม่เคารพเกม เขาเดินดุ่มๆลงไปในสนามแล้วตะบันแฟนบอลของตัวเองอย่างน้อย2คนต่อหน้ากล้องโทรทัศน์ สร้างความตกตะลึงทั้งวงการฟุตบอลอังกฤษ FA ประณามพฤติกรรมของคลัฟและฟอเรสต์ปรับเขา 5,000 ปอนด์ คลัฟออกมาขอโทษแฟนบอลทั้งสองคนในภายหลัง คลัฟเชิญพวกเขาไปที่สโมสรจับมือและขอโทษแบบลูกผู้ชาย ตลอดที่เขาคุมทีมเขาพาฟอเรสต์คว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 1 สมัย แชมป์ยูโรเปียนคัพ 2 สมัย และแชมป์ลีกคัพ 4 สมัย ต่อมาในปี 1992 ในยุคแรกของพรีเมียร์ลีก คลัฟยังคงอยู่ที่ฟอเรสต์แต่ทีมเริ่มอ่อนแรง และในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปทำให้ฤดูกาลที่ 1992-93 นี้ฟอเรสต์ตกชั้น และนั่นเป็นการจบบทบาทผู้จัดการทีมของเขาอย่างเจ็บปวด ในโลกที่ผู้จัดการทีมถูกมองว่าเป็นนักวางแผนหรือนักเทคนิคจ๋า ไบรอัน คลัฟกลับไม่ต้องใช้กราฟหรือใช้เทคนิคเยอะแยะ เขาใช้ความเชื่อ ความภาคภูมิ และพลังจิตวิญญาณสร้างทีมที่ทั้งโลกต้องจดจำ เขาเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในลูกทีม และที่สำคัญเขาทำให้คนธรรมดาเชื่อว่าพวกเขาดีพอที่จะเป็นแชมป์ยุโรป สิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงในวงการฟุตบอลอังกฤษ คือเขาใช้การสื่อสารแบบตรงไปตรงมา และความเข้าใจในตัวคนเป็นเครื่องมือหลัก เปลี่ยนผู้เล่นธรรมดาให้กลายเป็นตำนาน มองเห็นหัวใจก่อนพรสวรรค์ เขาไม่ได้สนว่านักเตะจะวิ่งเร็วแค่ไหน หรือยิงไกลแค่ไหน เขามองว่านักเตะมีความกล้าแค่ไหนเมื่อลงไปในสนาม เขาเป็นคนที่ต่อต้านอำนาจและระบบ คลัฟมักขัดแย้งกับบอร์ดบริหาร FA และแม้แต่ผู้จัดการทีมคนอื่น เขาพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าพูด และทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ เขาไม่เคยให้สัมภาษณ์ตามบท เขาคือของจริงในยุคที่สื่อยังควบคุมทุกอย่างไม่ได้ ตำนานที่ถูกเล่าขานกลายเป็นทั้งหนังสือสู่ภาพยนตร์ มีทั้งตำนานกุนซือและกุนซือปัจจุบันพูดถึงเขาอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยพูดถึงคลัฟว่าเขาคือแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นผม ถ้าเขาได้คุมทีมชาติอังกฤษ ผมว่าเราน่าจะได้แชมป์โลกอีกครั้งไปแล้ว และเป๊ป กัวร์ดิโอลาก็ได้พูดถึงเขาเช่นกันว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่ตำรา บางครั้งคุณต้องเป็นเหมือนคลัฟที่เข้าใจถึงจิตใจผู้คน ไบรอัน คลัฟเสียชีวิตในวันที่ 20 กันยายน ปี 2004 แฟนบอลทั่วประเทศพร้อมใจกันยืนไว้อาลัยก่อนเกม เสียงเพลง You Never Walk Alone ดังกึกก้องแม้ไม่ใช่เพลงของทีมเขา เพราะทุกคนรู้ว่านี่คือการอำลาผู้จัดการทีมที่เปลี่ยนแปลงโลกฟุตบอลอังกฤษไปตลอดกาล รูปปั้นของเขาอยู่หน้าสนามไพรด์ปาร์คที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ อีกรูปหนึ่งอยู่กลางเมืองนอตติงแฮม ใบหน้าของเขาถูกปั้นให้ยิ้ม เพราะไม่มีใครลืมผู้ชายปากกล้าหัวใจยิ่งใหญ่คนนี้ได้ ไบรอัน คลัฟอาจจะไม่เคยคุมทีมชาติ เขาไม่เคยอยู่กับทีมเงินถุงเงินถัง แต่เขาได้สร้างนิทานที่โลกฟุตบอลไม่อาจลืม เขาคือคนธรรมดาที่กล้าฝันในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และลงมือทำมันได้จริง ถ้าผมเคยโม้ไปว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลก ขอโทษด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ดีที่สุด แค่อยู่ในอันดับ 1 เท่านั้นเอง ไบรอัน ฮาวเวิร์ด คลัฟ